คงเป็นเพราะฝนที่กำลังตกตอนที่เจ็ด เวลาผ่านไปอีกเทอม ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งสองดีขึ้นระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสถานะใดๆที่ชัดเจนต่อกัน แต่นั่นก็ไม่ทำให้เรามีปัญหา เพราะเราคือคนที่พิเศษรู้ใจกันอยู่แค่สองคน ในช่วงปิดเทอม ผมกลับไปอยู่กับครอบครัวต่างจังหวัด แล้วก็ยังคงติดต่อกันอยู่เสมอครับ โทรคุยกันบ้าง ตอบสตอรี่ใน ไอ จี กันบ้าง ส่วนเรื่องทางครอบครัวของผมน่ะ ก็สบายๆครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะผมถูกเลี้ยงมาอย่างอิสระ ปล่อยให้ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆ เราเลยไม่ค่อยวุ่นวายต่อกันมากเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกห่างไกลกันนะครับ เพราะทุกคนในบ้านก็ค่อนข้างจะสนิทกันมากๆ แม่ผมทำรีสอร์ท ส่วนพ่อผมทำสวนผลไม้ พวกท่านก็ดูมีความสุขกับการทำงานของพวกท่าน จนแทบไม่มีเวลาสนใจลูกชายคนนี้เลยครับ จนในที่สุดวันแรกของเทอมสองก็มาถึง ตอนนี้ผมรู้สึกห้าวขึ้นมาบ้าง และก็คุ้นเคยกับสถานที่ ผู้คน ผมปรับตัวได้จนแทบจะกลืนเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้ว และการเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า ก็ยังคงเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากๆเหมือนเดิม แต่มันคงไม่น่าเบื่อเท่ายืนฟังอาจารย์ฝ่ายปกครอง หรือผู้อำนวยการสาธยายอะไรก็ไม่รู้ให้ผู้ผมฟัง และวันนี้ก็อีกเคยครับ รางวัลต้นแบบนักเรียนดีเด่น ขอแสดงความยินดีกับนายเดชา ปรเมธา นักเรียนชั้นม หกทับหนึ่ง เสียงประกาศรายชื่อพวกเด็กเรียนดี กิจกรรมเด่นของรุ่นพี่ชั้นม หก หลายสิบคน รวมทั้งพี่โบนัสด้วย ขึ้นไปรับเกียรติบัตร แล้วก็ยืนถ่ายรูปกับผู้อำนวยการ แล้วก็นั่นไงครับ นายเดชาปรเมธา ที่ยืนยิ้มเจือนๆอยู่ในกลุ่มคนตรงนั้น ระหว่างยืนฟังผู้อำนวยการพล่ามอะไรก็ไม่รู้ยืดยาว นายเดชา เอ้ย ไอ้เข้ม มันเอาแต่จ้องมาที่ผม พร้อมกับส่งยิ้มแบบที่เรารู้กันครับ ผมก็ยิ้มตอบแล้วก็ยักคิ้วให้มัน มันก็ยักคิ้วตอบ แถมทำสลับทีละข้างขิงผมด้วย แล้วมันก็ชี้นิ้วส่งสัญญาณให้ผมไปทางที่มุมตึกในที่เฉพาะของเราสองคน เอาเป็นว่าเรารู้กันครับ มันกำลังจะสื่อสารว่าเลิกแถวแล้วมาหาหน่อยที่เดิมแป๊บเดียวคิดถึงมากๆ เอ๊ะ อ่า ที่จริงแค่บอกให้ผมไปรอที่นั่นก็เท่านั้นแหละครับ ที่เหลือผมก็พูดไปอย่างนั้นเพื่อให้มันดูโรแมนติกยิ่งขึ้น <laughs> หลังจากเลิกแถวแล้วผมก็ไปรอครับ ด้วยความที่ผมเองก็อยากเจอมัน ในขณะที่มันเดินมาหาผมด้วยรอยยิ้มที่สดใสสุดๆ โบกมือส่งสัญญาณมาแต่ไกลครับ ผมก็เตรียมจะโบกมือตอบ ทันใดนั้น เฮ้ย เพื่อนเข้ม ปิดเทอมเป็นไงบ้างวะ รุ่นพี่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาโอบไหล่ไอ้เข้ม อ้าว เออ ว่าไงต้า กูสบายดีมึง กูโคตรคิดถึงมึงเลยครับเพื่อนเข้ม ปิดเทอมไปทำอะไรมาบ้างวะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ กูก็อยู่ซ้อมบอลกับมึงนั่นแหละครับไอ้เชี่ย โห กูก็อยากมีอารมณ์แบบตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้กลับมาเจอเพื่อนบ้าง เจอหน้าพวกมึงตลอด กูระเบื่อ เออ แล้วนี่มึงกระหนุ่งกระหนิงมาทำอะไรแถวนี้ฮะแน่ กูรู้นะ ขณะที่พวกมันเดินกอดคอกัน จนเดินเข้ามาใกล้ๆผม จังหวะนั้นคำถามที่ได้ยิน ไอ้เข้มก็หยุดชะงัก แล้วก็ทำตัวเลิกลัก รู้อะไร มึงมั่วแล้ว กูแค่เดินผ่านๆมา เอาน่า กูรู้ว่ามึงเซียน ดีเลย จะได้มีเพื่อนดูดบุหรี่ มึงหมายถึงดูดบุหรี่เหรอ ก็เออดิ มามุมนี้ให้คิดถึงอะไรวะ ผมก็แกล้งชมนกชมไม้พร้อมกับเงี่ยหูฟังพวกมันครับ อ้าว นี่มันน้องวงโยปะ หน้าคุ้นๆ จู่ๆ ไอพี่ต้ามันก็หันมาทักผม สสสวัสดีครับพี่ พี่จำผมได้ด้วยเหรอ จำได้ดิ หน้าตาน่ารักแบบนี้ เพื่อนพี่ชอบ แล้วเองมาทำอะไรแถวนี้ล่ะ ไปดูดด้วยกันเปล่า ไอ้เข้มยืนมองตาเขม่นใส่ผม ดูดอะไรพี่ ทะลึ่ง กูหมายถึงบุหรี่เว้ย อะไรกันวะเนี่ย ทำไมวันนี้เจอแต่คนเลิกลักเต็มไปหมด ขณะที่พวกมันทั้งสองกำลังจะเดินผ่านไป เออ ไอ้เข้ม แล้วมึงไม่ทักน้องหน่อยเหรอวะ เมื่อก่อนเห็นมึงชอบแซวชอบแอลน้อง กูนึกว่ารู้จักกัน ลีลาชิบหายมึงอะ รีบไปเร็วๆ เดี๋ยวก็ขึ้นเรียนสาย ขณะที่ไอ้เข้มเดินสวนผม มันก็เอามือมาสะกิดแขนผม ตอนเที่ยงตอนเที่ยง ไอ้เข้มพูดเปรยๆเพื่อที่จะบอกผม แต่พี่ต้าก็สวนกลับ ไม่เที่ยงดิ จะเอาตอนนี้ พวกมันทั้งสองเดินลับหายไปที่ซอกมุมตึก ผมก็เป็นอันเข้าใจครับว่า ตอนนี้คงไม่เหมาะที่จะเจอ ทำไมการเจอกันแต่ละครั้งมันถึงยากเย็นแบบนี้นะ แต่ก็ดีนะครับ ผมรู้สึกว่ามันตื่นเต้นดี เม่น เสียงมิมี่ลอยมาแต่ไกลครับ เขาคิดถึงเม่นจังเลยอ่ะ นี่เขาจองโต๊ะใกล้ๆไว้ให้เม่นด้วยนะ ขอบใจมากมิมี่ ผมลงไปนั่ง ไอ้แม็กก็เข้ามาในห้องพอดี ผมยกมือเรียก แต่แม็กก็มองข้ามผมไป และวิ่งเข้าไปกระหนุงกระหนิงข้างๆกับมิมี่ ทำไมตัวเองมาสายอ่ะ ก็เขาตื่นเต้นจนนอนไม่หลับที่จะไม่ได้เจอตัวเองไง เขาคิดถึงตัวเองที่สุด เขาก็คิดถึงตัวเองเหมือนกัน <coughs> ผมทำเสียงกระแอมสกัดพวกมันสองคน อ้าว เพื่อนเม่น มานานยังครับเนี่ย อ้าว เพื่อนแม็ก มองเห็นกูด้วยเหรอครับเนี่ย ผมก็กวนตีนมันกลับครับ โอ้โห ไม่งอนนะครับ ล้อเล่นนิดเดียวเอง อะไรของพวกมึงวะเนี่ย ยังไง ยังไง ฮะ ก็อย่างนั้นแหละ เมื่อไหร่ยังไง ก็ ปิดเทอมใช่ไหม มึง มึงก็กลับต่างจังหวัด ติดต่อก็ยาก กูก็เหงา มันก็เหงา ไปไปมาๆก็เลย นั่นแหละ นั่นแหละ มิมี่พูดเสริม อะไรคือนั่นแหละวะ ก็นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ นั่นแหละก็นั่นแหละ ไหนมึงบอกว่าไม่มีทางจะชอบอีมิมี่ไง กูพูดตอนไหน เงียบไปเลยเม่น เรื่องของเรามันจบไปแล้ว เราเริ่มใหม่กับแม็กแล้ว แกไม่มีสิทธิ์มาหึงเรานะ เฮ้ย ผมถอนหายใจพร้อมกับทำท่าหาหนังสือในโต๊ะ แต่แม็กเผลอแล้วเจอกันนะเม่น มิมี่เอนตัวเข้ามากระซิบข้างๆผม แต่ไม่ได้หันหน้ามาหาก่อนที่จะเอนตัวกลับไป กูได้ยินนะไอ้มิมี่ จนเวลาพักกลางวันมาถึง ไอ้เข้มก็ส่งข้อความหาผม ขณะที่ผม ไอ้แม็ก มิมี่กำลังนั่งทานข้าวอยู่ ไอ้เข้มบอกว่าตอนเที่ยงมีประชุมทีมฟุตบอล เลยจะขอเจอหลังเลิกเรียน แต่ตอนเย็นผมก็มีประชุมวงโย เราเลยตกลงกันว่า งั้นค่อยเจอกันวันอื่นก็ได้ครับ เออ สรุปพวกมึงยังไงกันวะเนี่ย ผมถามไอ้แม็ก ก็คืออย่างนี้นะเว้ย ตอนปิดเทอม กูก็มีไปเรียนพิเศษ แล้วก็ไปบังเอิญเจอมันอะเพราะกูสวยค่ะ จบ มิมี่สวนขึ้นมา ผมแทบจะสำลักข้าว มันก็จริงนะ ที่โรงเรียนกูไม่เคยเห็นมิมี่แต่งตัวเป็นผู้หญิงเต็มตัวเลย แต่พอกูเจอมันครั้งแรก กูก็พยายามนึกว่าใครวะ ทำไมหน้าคุ้นจัง จนกระทั่งได้ยินเสียงมันนี่แหละ ให้กูแต่งหญิงในโรงเรียนชายล้วนเนี่ยนะ มึงไม่คิดว่ามันแปลกไปเหรอ แค่กูแต่งหน้าผู้อำนวยการก็จะอกแตกตายแล้ว มิมี่สวนขึ้นอีกครั้ง ได้ยินเพื่อนด่าพ่อผมอย่างนั้น ก็แทบจะสำลักข้าวเป็นครั้งที่สองครับ แล้วมึงไม่อยากแต่งหญิงเหรอ ผมถามขึ้น ถึงเห็นกูเป็นแบบนี้ กูก็รู้ว่าอะไรควรทำได้แค่ไหน กูก็มีขอบเขตของกูเอง ไม่ใช่ว่าจะต้องแหกทุกกฎ เรียกร้องทุกอย่างตามใจตัวเอง แค่กูได้แต่งหน้ามาโรงเรียน กูก็แฮปปี้แล้ว ส่วนเรื่องผม กูไปต่อ hairpiece หลังเลิกเรียนก็ได้ ฮะ ดีแล้วที่มึงคิดแบบนั้น เออ แล้วสรุปวันนั้น ผมย้อนกลับไปถามอีกครั้ง มึงจะเดินตามกูทำไมวะไอ้แม็ก มีมี่ในชุดผู้หญิงเต็มตัวที่ดูสวยหวานราวกับเป็นคนละคนเมื่อตอนที่อยู่โรงเรียนชายล้วน ใคร ใครตามมึง หลงตัวเองว่ะ ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังเดินกลับจากเรียนพิเศษ ก็มีกลุ่มเด็กนักเรียนอาชีวะ สี่ห้า คนเดินเข้ามาขวางทางมิมี่ จะไปไหนจ๊ะน้องสาวให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ หลีกไป โหยดุซะด้วยดุอย่างเงี้ยพี่ชอบ อีกคนเข้ามาคว้าแขนมิมี่ไว้ ปล่อยกูนะเว้ย น้องเขาไม่ชอบความรุนแรงมึงก็ปล่อยน้องเขาสิวะ งั้น น้องไปกับพี่ไหมจ๊ะพี่รับรองว่าพี่จะทำเบาๆ มิมี่พยายามเดินหนีแต่ก็โดนล้อมเอาไว้ โอกาสแบบเนี้ยไม่ได้มีบ่อยนะครับเคยลองพร้อมกันสี่คนไหมเดี๋ยวพี่จะจัดให้ติดใจเลยงั้นก็ไปลองกับแม่มึงโน่น มิมี่ผลักพวกมันออกไป โถยนี่ ชายคนนั้นง้างมือเตรียมจะตบแต่แม็กก็เข้ามาช่วยได้จังหวะพอดี เฮ้ยทำอะไรกันวะ เสียงดังของแม็กทำให้ทุกคนหันไปมอง ทำไมวะ มาตามหาเมียตุ๊ดของมึงเหรอวะ เออแล้วพวกมึงจะทำไมวะ ว้ายผัวมาตามเมียแล้วเอ๊ะหรือว่าเมียมาตามผัว แก๊งนั้นทำท่าทางล้อเลียน งั้นกูไปก็ได้แต่กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะตุ๊ดอย่างมึงอย่าเล่นตัวให้มาก ที่กูลดตัวมาเล่นด้วยอ่ะมึงควรจะดีใจเอาไว้งั้นกูก็จะบอกอะไรมึงกลับนะ ตุ๊ดอย่างกูอ่ะมีปัญญาหาผู้ชายเองจ้าไม่มาเสียดายหมาข้างถนนแบบพวกมึงหรอกอย่าหลงตัวเองอีควาย มิมี่ด่ากลับอย่างเจ็บแสบจนพวกมันเข้ามาลุมเพื่อที่จะกระทืบแต่แม็กก็รีบวิ่งเข้าไปถีบพวกมันจนล้มทับกันกองอยู่บนพื้นแม็กรีบคว้ามือมิมี่แล้ววิ่งนำไปทั้งสองวิ่งหนีตามซอกตามซอยไปอย่างตื่นตัวขณะที่แม็กก็จริงจังกับการวิ่งหนีมาก ส่วนมิมี่กลับเคลิบเคลิ้มไปทั้งสีหน้าและก็ท่าทางราวกับว่ากำลังจับมือกันวิ่งเล่นอยู่ที่ทุ่งดอกไม้ มึงคิดว่ามึงกำลังวิ่งเล่นอยู่กลางทุ่งดอกลาเวนเดอร์หรือไงวะเดี๋ยวก็โดนกระทืบหรอกไอ้แม็กหันมาเบรกจินตนาการของมิมี่ แต่มือของเขาก็ยังจับมือมิมี่ไว้แน่นไม่ยอมปล่อย พวกมันคงไม่ตามมาแล้วแหละ เราจะแน่ใจได้ยังไงวะ ถึงไม่แน่ใจแต่พวกมันก็คงไม่กล้าทำอะไรหรอกคนเยอะขนาดนี้ เออก็จริงว่ะ แล้วมึงจะปล่อยมือกูได้ยังวะ แม็กรู้ตัวก็รีบสะบัดมือทิ้ง แหม กูก็ไม่ได้อยากจะจับมือมึงหรอกนะ จ้ะ ถ้าจับนานกว่านี้กูก็คิดแล้วนะ คิดอะไร ก็คิดว่ามึงชอบกูไง เหรอกูต่างหากที่ต้องคิดว่ามึงนั่นแหละที่จะตกหลุมรักกู ตื่นคายแม็ก เออแล้วพวกนั้นทำอะไรมึงไหมเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย ไม่อ่ะแต่โคตรโกรธพวกแม่งเลยถ้ามึงไม่มาขัดกูคงงัดท่าไม้ตายจระเข้ฟาดหางใส่พวกมันแหละ จ้าคนเก่งแต่กูว่ามึงใจเย็นๆก่อนดีกว่ามีเรื่องไปก็มีแต่เจ็บตัว มึงอ่ะไม่เข้ามาช่วยกูเลย ก็กูช่วยมึงอยู่นี่ไง จ้ะแมนมากมั้งเข้ามาฉดกูวิ่งหน้าตั้งขนาดนั้นอ่ะ มึงก็ดูพวกมันดิมีกี่ตีนวะนั่นขืนก็เข้าไปบวกกูจะเอาอะไรไปสู้กับพวกมันวะ แต่ก็ขอบใจนะที่มาช่วย อืม ที่หลังก็อย่าแต่งตัวแบบนี้อีกแล้วกัน ทำไมวะไม่ชอบเหรอ ก็สวยดีแต่มันอันตรายไง ถ้ามันอันตรายมึงก็ไปส่งกูที่บ้านสิ เออเดี๋ยวกูไปส่งก็ได้ นั่นแหละครับหลังจากที่แม็กไปส่งมิมี่ที่บ้านและมันก็เป็นวันที่ไม่มีใครอยู่บ้านทั้งสองเข้าไปคุยกันคุยไปคุยมาท่าไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าแซบซ่านจนติดอกติดใจกันทั้งคู่ วันต่อมาณห้องชมรมนักกีฬา สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการ สวัสดีครับโค้ชช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เรื่อยๆนะครับทุกอย่างเป็นไปด้วยดีครับ แล้วเจ้าเข้มล่ะช่วงนี้เขาดูเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เขาก็ดูปกตินะครับแต่ก็ดูมีความสุขดีเหมือนกำลังจะมีความรักครับ ผมขอฝากโค้ชดูแลหน่อยนะครับเขาค่อนข้างจะเป็นเด็กหัวแข็งภายนอกเขาอาจจะดูแข็งแกร่งแต่ ข้างในเขาอ่อนโยนแล้วก็เหงามากผมเกรงว่าถ้าเขามีแฟนแล้วจะยิ่งทำให้เขาทำตัวเหลวไหล ก็ตามภาษาเด็กวัยรุ่นนั่นแหละครับท่านจะไปบังคับเขามากก็คงไม่ได้ นั่นน่ะสิแต่ยังไงผมก็ฝากโค้ชดูแลเป็นพิเศษหน่อย ส่วนเรื่องทีมถ้ามีปัญหาอะไรโค้ชก็ส่งเรื่องให้รองได้ทันทีเลยนะ ขอบคุณครับท่านผอ.ณห้องชมรมวงโย สวัสดีครับพี่โบนัส อ้าวสวัสดีไม่เจอกันนานเลยนะ แล้ววันนี้พี่มาทำอะไรครับพี่ อ๋อพี่เอาเอกสารงานกิจกรรมโรงเรียนเดือนหน้ามาแจกให้ชมรมอ่ะ ได้จังหวะที่พี่ออมพี่อาร์ตแล้วก็พี่ฟ้าเดินเข้ามาพอดี ออมออมพี่โบนัสเรียกพี่ออม ว่าไงครับเพื่อน กูเอาเอกสารการจัดกิจกรรมชมรมมาให้มึงอะ วันไหนวะพี่อาร์ตถาม เดือนหน้าแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีประชุมแผนพวกมึงก็มากันด้วยนะเว้ย โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ โอเคเจอกันพรุ่งนี้งั้นเดี๋ยวกูขอตัวก่อนนะเว้ย พี่ออมพูดเสร็จก็รีบปลีกตัวออกไปเหลือแต่ผมกับพี่โบนัส พี่มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ เราไม่มีซ้อมเหรอ วันนี้ยกซ้อมครับ งั้นไปแจกเอกสารกิจกรรมกับพี่ไหมล่ะ ดีเลยพี่ ชมรมไหนต่อล่ะครับ ชมรมดนตรีแล้วก็ต่อด้วยกีฬา เมื่อได้ยินคำว่าชมรมกีฬาผมก็หวังว่าจะได้เจอกับไอ้เข้มครับ แต่ไม่น่าจะเจอไอ้เข้มนะ เพราะพี่ไปที่ห้องชมรมไม่ได้ไปที่สนาม อ้าว พี่โบนัสรู้ทันผมได้ไงเนี่ย เออผมไม่ได้จะไปหามันสักหน่อยพี่ พี่ก็พูดไปงั้นแหละ เราเดินไปกันที่ชมรมดนตรี แล้วก็ต่อด้วยชมรมกีฬา ระหว่างนั้นพี่โบนัสให้ผมเข้าไปในห้องชมรมดนตรีก่อนคนเดียว เพราะพี่แกแวะเข้าห้องน้ำ มีใครอยู่ไหมครับ ผมเอ่ยถามในห้องชมรม ไม่มีมั้งครับ เสียงตอบรับจากเด็กคนหนึ่งที่กำลังนั่งก้มหน้าก้มตาบรรเลงเพลงจากเปียโนอย่างตั้งอกตั้งใจ กวนตีน ผมเผลอหลุดปากออกไป ถ้าพี่จะมาหาประธานชมรมไม่มีคนอยู่นะครับ พี่ฝากโน้ตไว้ที่กระดานได้เลย แต่ถ้าพี่มาหาผมอ่ะ เจอกันหลังซ้อมเสร็จนะครับ งั้นพี่วางเอกสารไว้ตรงนี้แหละ ได้เลยครับพี่ ขอบคุณครับ มันพูดไปก้มเล่นไป โดยที่ไม่หันหน้ามามองผมเลย ระหว่างทางเราก็ถามสารทุกข์สุขดิบของกันและกันครับ แชร์เรื่องต่างๆ อัปเดตชีวิตกัน พี่โบนัสบอกว่าที่ชมรมกีฬามันมีหลายห้อง มีทั้งบนตึก ในสนามปิดที่เป็นโรงเก็บอุปกรณ์ และก็ห้องพักนักกีฬา หรือที่สนามแจ้งที่นักกีฬาซ้อมอยู่ก็เป็นห้องชมรมเหมือนกัน แต่วันนี้พี่แกพามาที่สนามปิด เพราะประธานชมรมน่าจะอยู่ที่นี่ พอมาถึงที่หมายก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวาย เฮฮาดังลั่นจนเสียงออกมาทางด้านนอก พี่โบนัสเปิดประตูเข้าไปก่อน และผมก็เดินเข้าไปตามติดๆ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือเสียงดังมาก สองคือกลิ่นและควันบุหรี่ที่คละคลุ้งไปทั่วห้อง และสามคือภาพนักกีฬาที่กำลังนั่งเล่นนอนเล่น บ้างก็ดูฟุตบอลอยู่ บ้างก็เล่นเกม บ้างก็ดูดบุหรี่ แต่มันจะวิวๆหน่อยนะครับ เพราะบางคนถอดเสื้อนอนเกยทับกันอยู่ บางคนก็นั่งเกาไข่ บางคนก็เหลือแค่กางเกงในตัวจิ๋วกับถุงเท้าเดินไปเดินมา แกว่งไข่ไปมาล่อสายตาผมเหลือเกิน ในขณะที่กำลังมองภาพเหล่านั้นอย่างเคลิบเคลิ้ม ก็มีมือเข้ามาปิดตาผมจากทางด้านหลัง แล้วก็ลากผมออกไปทันที เชี่ยใครวะเนี่ย มือหยาบมาก กูเองแหละ แล้วเข้าไปทำอะไรในนั้น ไอ้เข้มดุผม กูมากับพี่โบนัส เดี๋ยวนี้เป็นเด็กก้าวร้าวนะเนี่ย ขึ้นมึงขึ้นกูกับพี่ซะแล้ว แล้วดึงผมออกมาทำไมเนี่ย ทำไม ชอบอะดิ ผมไม่ตอบอะไร แค่ยักไหล่แล้วก็ส่งยิ้มให้มัน มึงอะดูแค่ของกูคนเดียวก็พอแล้ว โหพี่เข้มครับจะมาหึงจะมาห่วงทำไมเนี่ย อ้อหรอนักนะเดี๋ยวคืนนี้เจอกูจัดหนักแน่ๆ ก็มาดิครับ ผมรีบสะบัดตัวออกจากไอ้เข้มและชกกำปั้นไปที่อกของมันเพื่อหยอกล้อก่อนที่จะพุ่งตัวหนีห่างแต่มันก็รีบพุ่งตัววิ่งตามผมทันทีเลยครับ พี่โบนัสช่วยผมด้วยพี่โบ พี่โบนัสเดินออกมาพอดีผมก็รีบวิ่งเข้าไปหลบด้านหลังไอ้โบมึงหลบดิ เล่นเป็นเด็กไปได้มึงอะ ไอ้เข้มพยายามเอื้อมมือเข้ามาจับผมแต่ก็โดนตัวพี่โดนัทขวางเอาไว้อยู่ตรงกลาง ผมเองที่สนุกจนชะล่าใจและไว้ใจพี่โบนัสเกินไปทันทีที่ผมท้าไอ้เข้ม แน่จริงก็จับให้ได้สิ พี่โบนัสก็รีบโยกตัวหลบทำให้ผมโดนไอ้เข้มจับแขนได้แต่ก็พลาดเพราะไม่ทันตั้งตัวทำให้เราทั้งคู่ล้มลงไปคลุกกันที่สนามหญ้า ไอ้เข้มรีบเอาขาหนีบตัวผมเอาไว้เพื่อกันผมหนีมืออีกข้างจับแขนผมล็อกไว้แล้วใช้แขนอีกข้างถูที่บริเวณท้ายทอยของผมซึ่งมันทำให้ผมแสบมากๆครับทั้งแสบทั้งคันพอสมควร ไม่พอแค่นั้นนะครับมันยังดีดหูผมไปหลายทีด้วย พอแล้วพอแล้วพอแล้วทั้งคู่เลยพี่โบนัสพูดเสียงดุแต่เข้มก็ไม่สนใจ ไอ้บันนี่ พอได้ยินชื่อนั้นมันกลับนิ่งเชียวครับทำให้ผมสงสัยครับว่าทำไมฮะอะไรนะพี่โบ ขณะที่พี่โบกำลังพูดไอ้เข้มก็รีบลุกขึ้นไปปิดปากพี่โบนัสทันที บันนี่ใช่บันนี่ป่ะพี่ บันดงบันนี่อะไรกันวะมั่วไอ้เข้มรีบปฏิเสธ บันนี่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  ผมทำเสียงน่ารักล้อเลียนไอ้เข้มทำหน้าตาเขินแต่ก็ไม่พูดอะไร บันนี่อะไรเล่าไอ้ชูก้า ไอ้บันนี่พี่โบนัสล้อไอ้เข้มต่อไอ้ชูก้า ไอ้เข้มเขินจนต้องเดินหนีผมก็รีบไปถามพี่โบนัสต่อคืออะไรครับพี่ทำไมดูพี่เข้มไปไม่เป็นเลย มันเป็นชื่อที่ แม่พี่ชอบเรียกพวกเราตอนเด็กๆอ่ะ อ้าว พี่รู้จักกันนานแล้วเหรอครับ ไม่ใช่แค่รู้จักนะพี่กับมันอ่ะโตมาด้วยกันเลยแหละ งั้นพี่ว่าเรารีบกลับกันเถอะเดี๋ยวพี่ไปส่งที่หอได้ครับพี่ณที่หอพักนักกีฬา หน่อยแน่ไอ้โบนะไอ้โบกล้ามาเรียกกูว่าบันนี่ต่อหน้าไอ้เด็กนั่นเสียฟอร์มหมดเลยภาพลักษณ์ไอ้เข้มผู้น่าเกรงขามที่กูเก๊กมาตลอดกลายเป็นตะมุตะมิไปแล้วไอ้ชูก้าเอ้ย บ่นอะไรอยู่คนเดียววะเข้ม เปล่าหรอกแล้วมึงมีอะไรวะ มึงช่วยกูดูไข่หน่อยดิ ไอ้ตาเดินเข้ามากับสภาพที่ใส่แค่กางเกงในลายเสือกับถุงเท้าสีขาวยาวถึงน่องเป็นอะไรที่อุจจาตามากครับ เชียอะไรของมึงเนี่ยไอ้ต้า กูคันมาหลายวันแล้วเนี่ย มันยื่นเป้าเข้ามาที่หน้าผม พร้อมกับดึงขอบกางเกงในให้ผมดูน้องชายของมัน มึงอายกูบ้างหน่อยเถอะไอ้ต้า อายทำไมวะ มึงกับกูก็อาบน้ำด้วยกันมากี่รอบแล้ววะ ตั้งแต่มึงยังไม่มีหมอย แค่เนี้ยทำเป็นอาย เอ้ยสัตว์ ไม่ต้องให้กูดูหรอก มึงเป็นสังคัง รู้ได้ไงวะ เมื่อคืนขึ้นหอมึงได้อาบน้ำไหม เมื่อคืนเหรอวะ ซ้อมเสร็จดึกกลับหอเหนื่อยมาก ทิ้งตัวลงนอน รู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ววะ แล้วเมื่อเช้าล่ะได้อาบไหม อาบนะเว้ย แต่กูตื่นสายไง กูก็เลยอาบแบบรีบๆ สกปรกชิบหายมึงอะ แล้วมึงมียาปะเนี่ย เออเดี๋ยวกูหยิบให้ มึงไปอาบน้ำก่อนเลย กูอาบมาแล้ว ผมส่งขวดซีมาให้มัน ซีมาโลชั่น มันใช้ยังไงวะ รอแป๊บเดี๋ยวกูหาสำลีก่อน มึงทาให้กูหน่อยได้ไหมวะ ไอสัตว์ นี่กูเป็นเพื่อนหรือเป็นพ่อมึงวะเนี่ย บางเวลากูก็อยากให้มึงเป็นพ่อกูนะ นะพ่อนะ อ้าขามา คันตรงไหน ต่อไปก็อย่าไปเกานะเว้ย มันจะลาม ขณะที่ผมกำลังเตรียมยาเพื่อที่จะป้ายให้มัน ก็กูคันนี่หว่า อ้อย อุ้ยแสบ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  เสียงครวญครางของไอ้ต้าก็ลั่นขึ้นมาเป็นระยะระยะครับ ตอนนี้สภาพกัปตันทีมผู้แข็งแกร่ง กลายเป็นน้องเป็ดน้อยแสบไข่ไปแล้วครับ เป็นไง แสบได้ใจไหม สุดๆ นี่ถ้าไม่ได้มึงเนี่ยกูตายแน่ๆเลย ไหนบอกว่าให้กูเป็นพ่อมึงไงวันนี้ ขอบคุณครับพ่อ มันแย่ผมกลับ แล้วคืนนี้มึงจะนอนที่หอไหมวะเข้ม อืม นอนกับมึงนี่แหละ ก็พักเนี้ย มึงชอบทิ้งกูให้นอนคนเดียว กูก็น้อยใจไปนะเว้ย หรือว่ามึงมีแฟนแล้วทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงเหรอวะเนี่ย เยอะแล้วมึงอะมาฟงมาแฟนอะไร กูกลับไปนอนที่บ้าน อ้าวเหรอวะ แต่ก่อนมึงไม่ชอบกลับไปนอนบ้านไม่ใช่ไง แล้วแต่อารมณ์อะ พรุ่งนี้อย่าลืมอาบน้ำทายาอีกนะเว้ย เออ ขอบใจมากๆ จบการทำธุระส่วนตัวเราก็แยกย้ายกันกลับหอปกติครับผม แล้วก็ผมขอจบตอนที่เจ็ดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับฟังเช่นเคยครับ และเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ อี พี แปด อี พี เก้า แล้วตอนต่อๆไปกันนะครับ ขอบคุณครับ